นี่ ร้านอาหารแม่อวยพรขายขนมจีน ลักษณะเป็นรถเลย ขนมจีนน้ำยาปูมีปูผัดข้าวมีกะทิ หลายเมนู เด็กขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว
ปิดประตูด้วย
เก็บตังค์ด้วย
ไหนกระเป๋ารถเมล์อยู่ไหน
เดี๋ยวแม่
มีกระเป๋ารถเมล์แล้วเหรอ
เก็บตังค์
ไหนไม่มีสักบาท ไหนมีตังค์อยู่ไหม
แป๊บนึงแป๊บนึง
คนขับมาเก็บกระเป๋าได้ไง
แล้วใครจะขับรถ
เอาตังค์ตังค์ตังค์
เก็บตังค์ เดี๋ยวรออาหารก่อนนี่อาหารอยู่นี่
เอาตังค์อย่างเดียว
นี่มานั่งข้างหลังกันดีกว่ามา
จะนั่งไหน
นั่งข้างหลังเลย VIP มา
พี่เขามอง เฮ้ยไกลไปไหมเนี่ย
มีเลโก้เนี่ย
มา VIP
ตังค์มา
โอ้หนึ่งนั่ง
พ่อหนูอยากขับรถ
โต๊ะอยู่นู่น